สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ใน rush แล้วก็เป็น rush การโจมตี ตอนนี้ ยู เอ็ม ของคู่ที่สองนะครับ ส่วนผมก็ไม่มี squad อยู่นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ในเกมมีรวมผมเป็น สิบสาม คนฮะ แล้วก็ต่างคนต่างมี squad กันหมดแล้ว ก็คือ สาม squad สี่ คน รวมกันเป็น สิบสอง คน ผมเข้ามาในเกมเป็นคนที่ สิบสาม นะครับ ก็ ก็เลขซวยพอดีเลย ก็เลยไม่มี squad อยู่ ตอนนี้ก็เลยได้ถือ เอ็ม ต้า อันนี้ก็เป็นปืน Engineer ปืนใหม่ของพรีเมียมนะครับ ตัวปลดล็อกล่าสุดเป็นปืน Engineer ที่มี Rate of Fire เยอะที่สุด ก็คือลูกกระสุนจะออกมาเร็วที่สุด ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ผมโปรดปรานมากเลยทีเดียว ก็มาลุยกันเลยครับผม กับโหมด rush โหมดนี้ อ่าทุกท่านอาจจะงงณจุดนี้นะครับว่าทำไม ทำไมมันถึงยิงผมตายนะขนาดผมเอาหัวมุดลงไปอยู่ใต้โต๊ะมันยังยิงผมตาย เหตุผลง่ายๆครับ หลังจากที่ผมกดดู ping ผมพบว่าไอเนี่ยมันมี ping เจ็ดสิบ ในขณะที่ผมมี ping อยู่ร้อยกว่าๆเป็นเหตุให้ขนาดผมเอา เอาหน้าซุกไปในพื้น ผมยังโดนตาย แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โห เพื่อนผมชุบผมกลับมาแล้วผมก็รอดตัวบุดหวิดพร้อมกับเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีบดอยปืนขึ้นมา รีบเปิดยาทันที ผลปืนที่ดอยมาได้มันก็คือปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นี่เอง เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นี่เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่ผมชอบมากเลยทีเดียว เพราะว่า เอา เอาเข้าจริงนะ ผมชอบ เอ็ม สิบหก เอ สาม มากสุดว่า เพราะว่าปืนใช้ง่าย ง่ายสุด เอ เก้าสี่ เนี่ยเป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมยอมรับว่ายิงระยะไกลแม่นมากๆสำหรับปืนนี้ เพราะว่านะฮะ ปรับโหมดยิงออกทีละสองนัด คือจุดประสงค์ของปืนกระบอกเนี่ย มันคือการยิงลูกกระสุนสองนัดเข้าที่เดียวกันเป๊ะๆเลย คือลูกกระสุนที่ยิงไปสองนัดแรกจะเข้าที่เดียวกัน นัดแรกเจาะเกราะ ส่วนนัดที่สองทำความเสียหาย ซึ่งทำให้ปืนนี้เป็นปืนที่ยิงแม่นมากๆ ก็ยิงแวบยิงแวบอยู่แถวนี้แหละ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นปืนนี้เท่าไหร่ ก็ยิงไป ยิงขู่ไปกันนะฮะ ไม่มีอะไรหรอก โอเค แล้วจะ advance ไปข้างหน้าแล้วครับ ก็ดูจังหวะ ดูจังหวะนี้นะ ดูจังหวะ ปั๊บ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  แป๊บเดียว รวดเร็วมาก เพื่อนฟืบรีบวิ่งไป รีบยึดตำแหน่งไว้ได้ สแนปยิง โอ้โห ข้างหลัง ปัง คมจริงเบอร์นี้ ตอนนี้เราดูแล้วก็คุ้มกัน เอ็ม คอม เพื่อนฮะ เพื่อนกำลังไปกด A แล้วก็ B แต่ดูเหมือนว่า A จะถูกแก้ได้แล้ว ฉะนั้นเราก็เลย เอ่อ เพื่อนกำลังกด A ใหม่ ลงไปดี ไปดู B ก่อนแล้วกัน และที่ผมมาดู B ก็เห็นว่าเพื่อนเนี่ยเออมาออที่ M-COM พอสมควรแล้ว แล้วก็ดักอยู่มุมนี้ได้ ถ้าคือดักอยู่มุมนี้ได้ M-COM B ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ อ่าแต่ขณะเดียวกัน M-COM A ผมก็ล้มเต็มเลย คือเพื่อนแม่งตายเต็มเลย ก็เลยมาคุ้มกัน M-COM A แล้วก็เจอเข้าให้ ก็จัดเลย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  ยิงเหมือนคนปัญญาอ่อนอย่างน้อยก็ตาย แล้วก็ cover M-COM สำเร็จ M-COM ระเบิด cover เป็นภารกิจสำเร็จ ในที่สุดปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ที่ดอยมาจากกระสุนเต็มก็เหลือเพียง สามสิบ นัดทำให้ผมต้องรีบหาปืนกระบอกต่อไปด้วย ความรวดเร็ว
User entered your channel.
ลงมาฟึบเจอศพ sniper นอนนี่นอนอยู่ก็รีบดอยทันที ปรากฏได้ปืนออกมาเป็น
User left your channel.
เอ็ม พี เจ็ด ซึ่งเหมือนยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย ยิงอยู่ ยี่สิบ นัดเป๊ะๆซ้ำยังเป็นเป้าแบบเป้าแบบศูนย์เล็งปกติไม่ได้ติดกล้องอะไรทั้งนั้น ผมก็เลยปัก beacon เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเผื่อตาย สังเกตได้ว่ายิงยิงไม่โดนเลย ปืนพวกนี้มันจะเขาเรียกว่าไง ขาดความขาดพลังขาดพลังทำลายล้างในระยะทางระยะทางไกลๆมากๆฆ่าฆ่าไปไม่ได้ฆ่าได้แค่ assist ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแล้วเอาปืนกระบอกนี้แทน นี่มันอะไรวะเพื่อนกด A ได้แล้วก็รีบมา cover ปึ๊บเฮ้ย เออใจเย็นๆครับรัดใจเย็นๆฝั่งบุกเนี่ยถ้าเกิดกดได้แล้วต้องใจเย็นๆรอให้อีกฝ่ายเข้ามาแก้อ๋อและสุดท้ายก็รู้นี่เองว่าปืนนี้คือปืน พี พี สองพันนี่เองนะครับเฉียดระเบิดสองลูกปาแม่งให้หมดเลยเหลือห้าสิบนัดนะครับตอนนี้ ตอนนี้เหลือไม่กี่นัดแล้วครับโอ้ใช้อย่างเปลืองยิงกดไปเรื่อยฮะยิงกดไปยิงไม่โดนอย่างน้อยได้ยิงกดถือว่าได้ช่วยเพื่อนอย่างน้อยก็ได้แต้มห้าสิบแต้มถ้าเกิดมันตายโอเคฮะและตอนนี้ปืนเหลือสามนัดแล้วควักออกมาเป็นแมกนัมดูนะครับดูช็อตนี้ให้ดีโคตรน่าสงสารไอ้นี่เลยฮะโอเครีบลงมาแล้วดอยปืนมันด้วยความรวดเร็วฟึบได้มาเป็นสกาเฮดนะครับปืนนี้เป็นปืนอีกปืนนึงที่ผมชอบมากเมื่อก่อนน่าจะเป็นปืนที่ damage รุนแรงถึงจะยิงช้าก็ตามแต่ว่าศูนย์เล็งแบบเพิ่งปลดล็อกมาชัดๆเลยนะสำหรับตัวนี้ที่ดอยมาได้อ่าก็ยิง อาร์ พี จี นะครับให้เศษตึกมันถล่มลงมาใส่หัวศัตรูฮะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งสามารถใช้ได้ในหลายๆด่านเลยที่เป็นเมืองอย่างแกนบาซ่าหรือไซคอสซิ่งแล้วจังหวะนี้ผมก็โดน อาร์ พี จี ลงไปกองอย่างงงงงมากมันยิงข้ามมาได้ยังไงไม่เป็นไรครับมีเพื่อนชุบตื่นขึ้นมาปุ๊บลุยต่อ อ่าเพื่อนตายเพิ่มเห็นอ่ะยังเดียวอยู่เลย เหตุผลที่ผมต้องรีบโดดเข้ามาช้านะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าไอ้คนเนี้ยมันคือคนที่ถือปืน แอสวอล ซึ่งเป็นปืนที่ rate of fire สูงมากๆ เก้าร้อย ด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับ สกายเฮด ของผมอาจจะทำ ถ้าเกิดสู้กันตรงๆ อาจจะแพ้ได้ในระยะใกล้ เพราะกระสุนปืนผมออกช้ากว่าเยอะมาก เอาว่าเพื่อนรีบไปกด M-COM ก็ต้องรีบตามไปป้องกัน มันจะรีบไปไหนกันวะเนี่ย โอ้ย ตอนนี้มันผมติดฮะ ติด ติด เพราะเพื่อนเนี่ย เพื่อนมันมากลุ่มเกิดกันแล้วติด แล้วปรากฏว่า ไอ้นี่ก็แก้ M-COM ได้ แต่ไม่เป็นไร ผมมาเพื่อกดใหม่อยู่แล้ว ปาระเบิดไป ปึ๊บ และนี่ก็เป็นการตายครั้งแรกของผม ในเกมนี้ เสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไร ได้ M-COM ถือว่าคุ้ม อ่า ก็รีบมาเกิดกับเพื่อน ปึ๊บ คราวนี้ผมเอา แอสวา มาเล่นต่อ ดีใจมาก ปืนนี้ แอสวา ผมชอบมาก เป็นปืนประดับต้นของผมที่ผมใช้บ่อยมากเลย แอสวา กระจายไป ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะ ก็ชนะแล้วล่ะ เพราะว่าเพื่อนก็เข้าไปแปลงคอมก็เยอะละ ก็จบเกมครับผม อ้าว แก้ได้ ไม่เป็นไร ก็กดใหม่ ไม่ใช่ปัญหา ยิงให้หมด เป็นปืนที่ยอมรับว่า แอสวอล เนี่ยกระสุนหมดเร็วมาก ถ้าเกิดคุณคุณคุมปืนไม่ดี คุณต้องบริหารกระสุนดีมากๆในการใช้ แอสวอล เพราะเป็นปืนที่ผมยอมรับว่าแรงดีดของมันน้อยมากเลย ทำให้คุมง่าย แต่ด้วยปัญหาที่ว่ากระสุนหมดเร็วเนี่ย ทำให้คุณต้องบริหารกระสุนอย่างรัดกุม ไม่งั้นอาจจะตายได้ภายในเสี้ยวชีวิตที่คุณกำลัง reload โอเค ตรงนี้เพื่อนเข้าไปเยอะแล้ว จบเกมแล้วล่ะ มันไม่น่าเข้ามาได้ มันไม่น่าเข้ามาแก้ได้แล้ว ก็จบเกมครับผม ด้วยผลสกอร์ที่สวยงามทีเดียวเลย ถึง ยี่สิบสี่หนึ่ง นะครับผม